รถสวยถูกใจเห็นก็ตกลงเลย
ชอบ รถสวย เอ๊ะแล้วก็ตกลงเลยบริการเป็นไงคะพี่
ค่ะ บริการดีค่ะ น่ารัก
สวัสดีค่ะ มาพบกับยาย่าที่ซันออโต้อีกแล้วค่ะคัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับที่ซันออโต้นะ วันนี้ยาย่ามาปล่อยรถคันนี้เลย จัดง่ายจัดสบายจริงไหมคะพี่
ครับผม
พี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อสวิตครับผม
สุวิทย์ทำไมถึงตัดสินใจมาซื้อรถที่ซันออโต้คะ
อ๋อเออรถเขาสวยดีครับ
รถสวยดี ผ่านง่ายไหมคะ
ครับผมผ่านง่ายครับ
วันเดียวผ่านเลยไหม
ครับผม
ฟรีทุกค่าใช้จ่ายจริงๆไหมคะ
ครับผม
จริงๆนะคะ คุณลูกค้า ถามพี่ผู้หญิงก่อน พี่ผู้หญิงเห็นรถแล้วรู้สึกยังไงคะ ให้พี่ผู้หญิงตอบแทนเลย รู้สึกยังไงคะ
ชอบค่ะ รถสวยถูกใจ
ชอบ รถสวย
เห็นก็ตกลงเลย
เอ๊ะแล้วก็ตกลงเลยบริการเป็นไงคะพี่
ค่ะ บริการดีค่ะ น่ารัก <laughs> พูดจาเพราะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วผู้จัดการเป็นยังไงบ้างคะ
ผู้จัดการดีค่ะ บริการดีใส่ใจทุกอย่างเลย
ว้าว แนะนำหน่อยค่ะ ใครอยากจะมาออกรถมือสองนะ
ค่ะ ถ้าใครสนใจมาออกรถที่ซันออโต้นะคะ บริการดีนะคะ พนักงานใจดีค่ะ
เย้แล้วออกง่ายไหมคะ
อนุมัติเร็วค่ะ ออกง่ายค่ะ
นี
วัน่เดียวรู้เรื่องค่ะ
อันนี้เป็นการการันตีจากลูกค้าเลยนะคะอย่าลืมนะคะ
ค่ะ
ใครอยากออกรถสักคันคิดถึงซันออโต้นะคะ ที่เดียวหนึ่งเดียวในพัทยาที่ออกรถง่ายที่สุดแล้ว วันเดียวก็อนุมัติแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ยาย่าและคุณพี่ทั้งสอง ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย